โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MAN X นะครับผม วันนี้ก็อยู่เซิร์ฟ RECONz นะครับผมแนวเกาะเหล็กนะ วันนี้เราก็จะล่าปาร์ตี้นะครับ ไปแบบชิวๆอืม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 แล้วก็จะเป็นแนวเกาะเหล็กห้าสิบพันอะไรไม่รู้ ผมก็งงกับแนวเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่น ก็ยังไม่มีนะ หรือเขาไม่เอาขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็แอดมินให้มาล่าปาร์ตี้ก็ ลุย อืมอืมอืม เซตที่เราเล่นก็เป็นเซตห้าสิบใหม่นะ
เสือลุย
เขาเล่นปืนกลกันนะครับก็เลยเออลุยปืนกลเลย อืมอืม ไปเต้ครับ นิดเดียว
หน้าสะบัด
ปืนมันแรงมากเว้ยทุกคน เซิร์ฟแนวเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย
ไปเด้
ที่ตาย เลยห้าสิบโคตรรัว
เรียกโชว์สองหนึ่งแล้วมั้ง
รัวแบบรัวแบบมาฝาก ไม่รู้จะตั้งโล่ทันไหมนะครับ
ทำไมอะ
ปืนรัวจัด
ตัวมาลีขี้ฟัน
โลเยอะได้เปรียบครับบอกเลย เซตธรรมดาก็รูดห้าสิบแป๊บเดียวนะครับตายนะ โอ้โอ้โอ้ เห็นไหมครับอันนี้รูปผมนะแป๊บเดียวเลย
หน้าสะบัดไปเด้
ขออนุญาตเงียบเล่นนะครับ
ตัวมาลีขี้ฟัน
ขออนุญาตใส่หัวแบบชิวๆ
เซิร์ฟอย่างแหลกแหลก
โอเคครับผมเราก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้โดนหัวบ้านงานจะ
เหล่าเกลียนจู่โจม
โอ้แรงแรงอะไรไม่รู้
พี่พี่ได้ยินปะเนี่ยได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหลพี่ได้ยินปะเนี่ย
หน้าสะบัดไปเด้
ไปครับเราเดินหา เดินเที่ยว เที่ยวหรือไปครับ
ทำไมไม่มีอ่ะ
เว้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะทำไมมันโหดจังวะ
เสร็จแตกครับ
พี่ทำงานแบบนี้ รู้ทั้งนั้นแหละ ไม่ควรละรำคาญ
แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบอารมณ์เหมือนแบบคือมันไม่ใช่ไง
ไปครับชิว
พี่ชาย โดเนทกันบ้าง
ๆตั้งรถไม่ติด แล้วผมยิงไม่โดนเลยวะ
กลัวมาลีขี้ฟัน หน้าสะบัดไปเด้
ปาร์ตี้ไปไหนละ
เฮ้ยเข้าใจกันทันทีมันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละ
ลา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  ชิวจัด
อึดอัดหรือเปล่า
เดี๋ยวผมดีแล้วนะครับปาร์ตี้ย้ายเซิร์ฟมา โอเคเราก็มาต่อกันเลยนะครับผม
แอดมินแอดมินฟังมั่วระวังโดนนัวนะแอดมิน
ไอ้ห่านวลเนี่ยจ้า
กำลังจะลง
ตายครับปาร์ตี้
โอ้โหไอ้เฮีย เฮ้ยมันนัวจังวะเซิร์ฟเนี้ย
ไปเด้
บาย
กลัวมาลีขี้ฟัน มึงใส่กูไป
รู้มือยิงมั่วรู้มือ
จะหายตัวทำไมครับแอดเอ้ย
ยิงมั่วเฉยเลยอ่ะ
แอดเอ้ยแอดเอ้ย
แต่ทำบอกห้องหนึ่งหนึ่งอะไรวะ
แอดแอดอยู่เหรอ
จริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ห้องหนึ่งหนึ่งยิงมั่วทำไมวะงงวะ
อันนี้ห้องหนึ่งหนึ่งเหรอพี่
เฮ้ยขออนุญาตนวลเลยครับ
มามาพี่
เฮ้ยติโลติโลยิงโล
แป๊บนึง
โหแอดมินแอดมินตอบแชทหน่อยฮัลโหลตอบแชทหน่อยตอบแชทหน่อย
ขอที่ละ
โบที่ไหนพี่โบ
ฮะ
กลัวมาลีขี้ฟัน
คริสเดียว
แอดมินเขาไม่ตอบแชทอ่ะ
รับตีกูโบรับตีกูดิโบรับตีกูดิโบรับตีกูดิ
หน้าสะบัดไปเด้
รับตีกูดิโบ
กำลังจะลงเจอกูแน่
เอ้าโถเอ้ยน้องเลิฟไม่เข้ามาวะ
ปาร์ตี้แต่งครับ
มาลีขี้ฟัน
ขออนุญาตมัวบางงานเลย
แอดมินเขาไม่ตอบแชทตัวเพื่อน
เว้ย
หัวร้อนโดนไก่ยิง
แตกไม่พักเลย โอ้ผมยิงพันแตกผมเลยอัดคลิปนะครับ เสียดายจัดเลย ยิงพันแตกเอาไปกันอย่างที่ผมเล่นอยู่ผมเอาเสื้อเขียวยิงได้ เสียดายจัด ไม่คิดว่าจะยิงได้ไงผมเล่นไม่ได้
ตัวดีครับพี่ตู่ พี่ตู่ พี่ตู่ตอนไหมเนี่ย
เขาเล่นแต่แล้ว
ไอ้เหี้ยตู่ปืนมันโกงเกินไปละปืนมันโกงเกินไปได้ตู่
จริงจริงจริงพี่ตู่ปืนโคตรแรง
ว่าไม่ใช่ละ ยิงที่โกกูสองนัดล่วงเลย เกินไป ยิงที่โกกูสองนัดล่วงเลย
พี่กรมที่ได้อะไรอ่ะ
ไอ้พันน้อง ที่โกเกินไป
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ลุงใหญ่มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอ้า เออ ลอยขึ้นมาเปล่า
เฮ้ยลายเซ็ตม่วงๆเซ็ตอะไรวะพี่
ห้าร้อยมั้ง ไอ้เหี้ยตู่แม่งยิงกูแรงเกินมันปืนมัน damage เท่าไหร่วะ ยิงกูสองเม็ดล่วงเลย เดินตัวไหนก็หัวตาย
หน้าสะบัดไปเด้
แต่ครับ ได้พันนะ ได้สองเซตเลยผมได้คนนี้พันเซตพันสองเซตแล้ว ผมลืมอัดนะตัวแรก ผมไม่คิดว่าผมจะยิงได้ไง
คนนี้ก็คงจริง คมจ้า เรียน damage เท่าไหร่อะพี่
เสร็จแล้วก็เล่นห้าสิบชิวครับ
ว้า กูจะ
เข้าใจแอดมินนะครับผมว่า เพราะว่า ผมขึ้นไปข้างบนแล้วมันไม่มีคนใช่ป่ะอยู่ดีเขาว้าขึ้นมาข้างบนเลย เห็นอยู่ข้างบนอีกทีอะ
ตัวมาลีขี้ฟัน
เฮ้ยไอ้ตู่โกงไปละมันโกงไปแล้วมันยิงกูสองนัดตายอ่ะมันโกงไปแล้ว
เดี๋ยวผมไป ล่าแอนไอปาร์ตี้เลยแล้วกัน
ปืนมันแรงเกินไป
จะบัวบานงานเกิน
เอาจ้าแต่ละคน โทษกันทั้งนั้น เราไปทุกคนยกเว้นกู
แชร์เลยพี่แชร์เลย
อะ เออคนทุกคนยกเว้นกูอ่ะ เอาคนตั้งเยอะที่เขาอยากแชร์กันหมดวะ อ่า โหลยไอ้เพื่อน ตรงนี้มีสอง
ไอ้พัวพัวตัวไม้พี่น่ะ
ไม้ดับนี่แล้วไม้ดับ
ไปพัว
เจ็บพี่
หน้าสะบัดไปเด้
ไอ้ผมได้เวรนะครับ ได้จะปาร์ตี้นะ
อ่าไม่มึงก็ดับตามกูไปกับเพื่อน
นวลเนี่ยบัวบ้านเนี้ย
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เว้ยแหลกแหลกแหลก
ตายแน่เลยเยี่ยมกูตรงกู
ทำงานแบบนี้ รู้ทั้งนั้นแหละ
ไปครับหาปาร์ตี้ต่อ อุ้ย เอ้าปาร์ตี้ดักอยู่โลหรอ โอ้แตกปาร์ตี้เลย โอเคเราก็มาต่อนะครับเมื่อกี้โหโดนปาร์ตี้อยากดักยิงตายนะก็ไม่คิดว่าจะอยู่นั่นเฮ้ยนี่ปาร์ตี้นะผม
เอ้ยพี่ชายไง
ปาร์ตี้
ตาย ก็เธอนั้นมันคนละฉันที่โยมที่ไหนมองเห็นกันก็จะ ไอ้เหี้ยน้อง
ตายนะครับ ชิล โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีไว้แค่นี้นะครับล่าปาร์ตี้มีไว้แค่นี้ครับ
แอดแอดขอหมัดที่หน้าแดงทีนึง
สวัสดีครับสวัสดีไปก่อนเด้อ เจอกัน